เริ่มขึ้นแล้วครับกับงานประกาศรางวัล GQ Men of the Year ปี 2022 นะครับงานที่จะมอบรางวัลสุดยอดแห่งปีให้กับบุคคลผู้มีชื่อเสียงในวงการต่างๆนะครับที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลย โดยปีนี้ครับมีคนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้าร่วมกันเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นมิว ศุภศิษฏ์ มาย ภาคภูมิครับ อาโป ณัฐวิญญ์ นนท์ ธนนท์ พี่หนุ่ม กรรชัย นอกจากนั้นครับยังมีคนในวงการกีฬานะครับอย่างเจ ชนาธิปครับ ชาริล ชัปปุย แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ดังอีกเพียบเลยครับ
โบกมือให้หนูหน่อยค่ะ หล่อมากเลยค่ะ เปลี่ยนแอคให้หน่อย
สิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงจังมากเราก็รู้สึกปีนี้ก็ภูมิใจที่ได้รับตำแหน่งนี้ครับ
ลุกวันนี้ยังไงครับ คิว
ลุกอย่างวันนี้เหรอครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ